เริ่มกันเลยค่ะ ใส่ไข่2ฟอง แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผา1ช้อนชา คนทีนี้ตีให้เท่ากันเลย ให้เข้ากันเลย ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากัน ใส่เกลือสัก1ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็พริกไทยป่น1ช้อนชาเหมือนกัน คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้ากันเลย แล้วก็ใส่นมจืด ถ้วยหนึ่ง แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ตำกระเทียมสัก 5-6 กลีบ ตำไปเรื่อยๆจนกว่าจะแหลก แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ หลังจากนั้นเราก็เอากระเทียมที่ตำแล้วมาเจียว เจียวให้หอมแล้วให้มันออกเป็นสีน้ำตาลเลย ใช่แล้ว แล้วก็ตามด้วยผงกะหรี่ 1.5 ช้อนโต๊ะ คนไปผัดไป เติมนมไปด้วย ถ้ามันแห้งเราก็เติมลงไปอีก กะประมาณให้ซอสมัน ข้นๆหน่อย ไม่ต้องให้มันแบบ ใสมาก คนไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันหอมออกมา ทำให้เครื่องมันสุกก่อน ทำให้ผงกะหรี่มันสุก หลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งสักประมาณครึ่งโล กุ้งสด หอมใหญ่ หัวหนึ่ง หั่นสไลด์สไลด์ แล้วก็ตามด้วยเครื่องที่เรา คนไว้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ใส่ลงไปเลย ปรับไฟแรงเลยนะ ปรับไฟแรงแล้วก็คน คนไปเรื่อยๆ แล้วไข่มันจะออกไหม เราก็ใส่ทำสีสันหน่อย พริกหยวกสีแดง เอาแบบเผ็ดก็ได้ไม่เผ็ดก็ได้ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายกับต้นหอม แล้วแต่ชอบเลยค่ะ คนไป ได้ละทีเนี้ย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม น่ากินมาก อยากมานานละ ไปกินกันเลย ไปกินกันเลยค่ะ